สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะครับ ครับผมเราอยู่กับเจ้ากระบะ Ford Ranger สองจุดห้า ปี สองพันสิบ นะครับคันนี้เป็นตัวสูงแท้จากโรงงานนะฮะ สีสันรอบคันสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้เฮียอาร์มเก็บงานใหม่หมดทุกส่วนนะทั้งคันนะครับ ตรงไหนที่เป็นตำหนิเป็นริ้วรอยเป็นสีซีดนะครับเก็บเรียบร้อยนะฮะ คันนี้เรียกได้ว่าปั้นใหม่หมดทั้งคันนะครับเครื่องช่วงล่างแอร์ทุกอย่างนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทครับ มาดูรถจริงถูกใจพร้อมจบราคาไหวเท่าไหร่นะครับบอกเฮียอาร์มาได้เลยครับ เหมาะสำหรับท่านที่หารถสภาพสวยๆนะครับจบๆนะเก็บงานเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ภาษีต่อให้เต็มปีนะฮะ เดี๋ยวไปดูหลังคาครับ นี่ครับหลังคาก็สวยแบบนี้นะฮะ สีสันรอบคันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับยางดอกดีสี่เส้นนะครับ รถค่อนข้างจะสวยได้สภาพนะฮะสภาพยังใหม่อยู่นะครับไม่ช้ำไม่โทรมนะฮะ เก็บงานปั้นใหม่หมดทั้งคันนะครับทุกส่วนนะฮะ เพราะฉะนั้นท่านเอาไปใช้งานยาวๆได้เลยครับไม่ต้องไปซ่อมอะไรอีกนะแต่งหล่อจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ นะครับสีสันก็เงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะฮะ ภาษีต่อให้เต็มปีนะครับรถบ้านแท้จากเจ้าของโดยตรงนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในครับ ภายในสวยกิ๊บแบบนี้นะฮะ คันนี้สวยยันพรมนะครับใหม่ยันพรมนะฮะ นะครับ มาตรวัดทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับพวงมาลัยไม่มีแตกรายงานนะ คอนโซลคอนโซลไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะครับ เบาะสวยทุกตัวครับ เบาะฝั่งด้านแคปนะครับเนี่ยฮะซอกตะเข็บก็ประมาณนี้นะครับ ซอกตะเข็บน็อตเดิมๆนะครับ นี่นะครับ พยายามจะให้ทุกท่านเห็นรายละเอียดทุกจุดนะครับ เบาะแคปครับ พรมยังดูดีนะครับพรมยังฟูนะฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ เดี๋ยวไปดูอีกด้านครับ นะครับแผงประตูนะฮะ ครับ ซอกตะเข็บก็ประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะครับ กุญแจรีโมทนะครับ อ่ากุญแจแบตหมดนะครับต้องต้องไขเอานะฮะนี่นะครับ พวงมาลัยก็สวยมาตรวัดทุกอย่างใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ เบาะนะครับ ครับ ครับผม หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ราคาพูดคุยต่อรองได้นะ ย้ำนะครับว่าท่านมาดูรถถูกใจพร้อมจบจริงเท่านั้นนะ ไหวเท่าไหร่ใส่ราคามาครับ ขายได้ขายครับ คันนี้เฮียอาร์มใช้เองทุกวันนะอ่าพอดีหมอแก้วนะ แฟนเฮียอาร์มขับไปทำงานทุกวันนะครับ วันหนึ่งก็ ไปกลับก็เกือบเกือบร้อยโลนะครับ เพราะฉะนั้นรถจบแน่นอนครับ รถสวยแน่นอนนะคันนี้ เลขทะเบียนอาจจะเปลี่ยนนะครับ เป็นโคราชนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเฮียอาร์มอีกสักวันสองวันนะ น่าจะหาเวลาไปโอนเป็นชื่อเฮียอาร์มนะครับ นี่ครับ ท่านใดมาดูรถเลขทะเบียนอาจจะเปลี่ยนไม่ไม่เหมือนในคลิปนะครับ เป็นทะเบียนโคราชนะฮะ ครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ดูครับ กุญแจได้มาดอกเดียวนะครับ รีโมทถ่านน่าจะหมดนะฮะ มาตรวัดทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะฮะ นะครับ ภายในสวยแอร์เย็นนะครับ เครื่องนิ่งช่วงล่างแน่นแอร์เย็นนะครับ รถพร้อมใช้งานไม่ต้องไปซ่อมอะไรนะ ใช้งานทางไกลยาวๆนะครับ เก็บงานชุดใหญ่ให้เรียบร้อยนะครับ สารหล่อลื่นต่างๆ สายพานต่างๆนะ เอาเป็นว่าทุกอย่างในห้องเครื่องผมเก็บงานให้เรียบร้อยนะ หม้อนงหม้อน้ำก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ เลขไมล์นะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดนะครับ ไมล์อาจจะไม่นิ่งนะครับ เพราะว่ารถยังใช้งานทุกวันนะครับ แฟนเฮียหมอแก้วขับใช้งานทุกวันนะครับ ย้ำนะครับว่ารถสภาพ กิฟกิฟครับ ไม่ใช่รถสภาพโทรมนะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องครับ เครื่องก็จะนิ่งๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมีใบเสร็จให้นะครับ ว่าทำอะไรไปบ้างนะจำไม่ได้นะว่าทำอะไรไปบ้างอะแต่รู้ว่าเก็บงานไปชุดใหญ่ครับ ใหม่ทุกส่วนนะครับ เนี่ย ซอกตะเข็บก็ประมาณนี้นะครับเดิมๆนะห้องเครื่อง เครื่องนิ่งแบบนี้นะฮะ รถพร้อมใช้งานทางไกลยาวๆครับ ไม่ต้องไปซ่อมอะไรนะ สภาพจบๆ สภาพคลีนๆนะครับ สนใจยังไง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด นะครับ เฮียอาร์มคนรักรถโคราชพร้อมบริการทุกท่านนะครับ พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยตามเงื่อนไขที่กำหนดค่าส่งติด ค่าส่งตามระยะนะครับ มาเอาไปใช้กันครับ รถ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทครับ ราคาพูดคุยต่อรองได้นะครับ ไหวเท่าไหร่มาคุยกันได้เลยครับ ท่านจ่ายไหวเท่าไหร่นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม